สวัสดีครับ
สวัสดีครับแจมครับ
กันครับวันนี้กลับมาพบกับช่องมาแจมกัน
มาแจมกัน
แกวันนี้เราจะมา react วงน้องใหม่เบอร์1 Gen 5ที่เขากำลังจะปล่อยเพลงใหม่ใน4 ทุ่มวันนี้ นั่นก็คือ T5
T5 เย้
unit ใหม่ล่าสุดจาก TREASURE จ้า แกเราจะได้ฟังเพลงใหม่ของ TREASURE ในรอบกี่เดือนก็ไม่รู้จาก Hello นะเว้ย
ที่สำคัญเพลงใหม่นั้นเป็นเพลงที่จุนกยูแต่ง
เอ้าพี่ปลื้มปิ่มละเมจุนกยูเขาร้องไห้แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
คาดหวังสุดๆบอกเลยเพราะว่าเพลงแบบที่จุนเคย produce มาเก่าๆที่เราเคยได้ฟังในแบบทีมแบบบ้างอะไรเงี้ยคือดีมาก
ก็คือเพราะก็คือดี
คือแบบคาดหวังตลอดว่าเมื่อไหร่จุนจะได้แบบเฉิดฉายได้แสงในการแบบมีเพลงออกมาสักที แล้ววันนี้
ก็มาถึง
วันที่รอคอย
วันที่เป็นของ T5 และวันที่เป็นของจุน
เขามา reboot แน่นอนรอบนี้เขาเอาจริงละ
วงการ Kpop จะต้องสั่นสะเทือน
อย่างนี้เลย ก็คือตอนนี้4 ทุ่มแล้ว แล้วเขาก็จะปล่อยเป็น Dance Practice ออกมาก่อน ถูกไหม
อืม
นางเคลมว่าเป็นการโปรโมทแบบใหม่ที่มีที่ YG ที่แรก
เออเออก็จริงนะ
งงมากแล้วบอกว่าจะปล่อย MV ตามมาในเดือน 7 พี่ก็ตามนั้น <laughs> อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ YG ก็ได้ทำการปล่อยคลิปออกมาแล้ว ฉันตื่นเต้น
มาดูกันว่า T5 ของเราจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง โอเคกับคลิป Dance Practice T5 Move ถ้าพร้อมแล้วก็ไป
Move
reaction กันเลย
เพลงเพราะมาก
ยัง
ใครอยู่ตรงกลางแจยอก
ใจยอก หุยทิดนิ้ววาย โอ้โหหน้า
ฮะ
ว้า ย ว้าย อีเหี้ยตายห่า
เฮีย
พี่เดวิด โอ้
โอ้โห
โหยโทนเสียงต่ำๆจีคนนี้ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ โอ้ โอ้ย
เพลงแนวใหม่
ไอ้เหี้ย
แบบมาแจยอกร้องเพลง
ใจยอกเสียงสูง แนวใหม่จริง อู้เพราะ เหี้ย โอ้โหจริงคุณหล่อมาก
โอ้ยแล้วท่อนฮุกของเขาแล้ว
ว้าย
เวฟทั้งเพลงเลยค่ะ
โอ้โดยอง
โอ้ โดย
ไม่อีเหี้ยเพลงดีมาก อุ้ย มึงจะยังติดตาอยู่เลยเทนเตอร์เมื่อกี้ฮะ เลิศโอ้ได้
จุนก็อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเลิศมาก โอ้ ไอ้เหี้ยแจม
จะยกแล้ว
ไอ้เหี้ย ดีมากเพลงดีมาก อุ้ยเพราะเท่านี้เพราะเลย อุ้ย
choreograph เวอร์มาก
โอ้โห แล้ว
ว้ายน้องมุก
โอ้โห
มาละตัวพ่อ โห
โอ้โห อี
กับคน choreograph
ขนลุกอ่ะ ว้า
ว้า
เชี่ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เพลงดีมากเพลงดีมาก
มาละ
โอ้โห
โอ้มึงเพลงนี้
หวานมากโอ้โหโอ้โห อีแจม ไอแจมโอ้โหตาโอ้โหโอ้โห ไม่โอ้โหจุน เชี่ยขนลุกอ่ะโอ้โห ไ
จริงปะเนี่ย
อ้เหี้ยขนลุก ขนลุกมาก ไอ้
โอ้โห ดีมากเลยอะ โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
นี่ไม่ใช่ TREASURE ที่กูรู้จัก
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คืออะไร โอ้โห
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 มาเพื่อฆ่าเท่านั้นแหละ
มึง
พี่ว่าไม่พี่ว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ TREASURE ที่เรารู้จัก REBOOT ของจริง REBOOT มาหมดเลยทีเนี้ย คือมันไม่ใช่ เปิดผิดช่อง ผิดคนเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่
เออมันคืออะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ มันแบงก์อะตอนนี้มันแบงก์อะมันอึ้งมันช็อกอะ
เอาก่อนเลยนะเพลงดีมาก
เพลงดีมาก
ล้างภาพ TREASURE ล้างภาพ YG ไปเลยตอนเนี้ย เพลงดีมาก
ไม่ แล้วคือเนี่ยคือสิ่งที่เราคุยกันตั้งแต่แรกตอนเห็นภาพโปสเตอร์ที่ใส่สูทอะว่าเราอยากให้มาแบบยั่วมาแบบเซ็กซี่นิดๆอะ
จริง
แล้วมันมาแนวที่เราอยากต้องการเห็นเลยอะมันแบบมันเกินกว่าที่เราคาดหวังไว้อีกอะ
เออแล้วท่าเต้นมันคือยั่วมันแบบมันบดเลยเมื่อกี้
คือตอนแรกเรานี่คิดว่าเราอะคาดหวังไว้สูงประมาณนึงแล้วนะ
อือหือ
แต่นี่มันเหนือการคาดหมายไปแบบ
อันนี้กับคน choreograph จริง
กลับด้วย MV มาวันที่28เพิ่งเห็น เขาบอกว่าจะขึ้น stage ด้วย
เบอร์หนึ่ง
มึงเพลงดีมาก ตอนท่อนก่อนส่งไป hook มีใช้เสียงสูงขึ้นไปใช่ปะแล้วกลายเป็นโดยองที่แบบไม่ค่อยได้เห็นมาก่อนใน TREASURE มาลองท่อนนั้น แล้วจีฮุนสลับไป part ที่เป็นเสียงต่ำๆนิดนึง
ใช่
แล้วจุนกาแจยอกมีแบบร้องเร็วแบบแรป
เพราะเพลงนี้ได้เห็นจุนครบมาก
ใช่
vocal แรป
visual
เต้น visual แต่งเพลง
main จุนฟิน แล้วท่อนจุนกยูท่อนนั้นที่ลงไปกับพื้น
โห
ลงไปนอนน่ะ
หล่อมาก
คิวแล้วหลับตา
ทั้งเสียงเอ่ยทั้งท่าคือทุกอย่างส่ง
เอาจริงตอนแรกอะแอบไม่เข้าใจ YG ว่าทำไมถึงปล่อยเต้นมาก่อน
เข้าใจละ
แต่ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าแค่คลิปเต้นอะก็ตายห่าแล้วเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ choreograph จริงๆ ถ้าเป็น MV อาจจะเป็นซีนที่แบบเราทำให้เราไม่ได้เห็นใช่ปะ
อ่าใช่
แต่นี่คือเราได้เห็นทั้งหมด แล้วมันว้าวสุดๆเลยอะ
REBOOT
กรรมการอึ้งกับคือกรรมการช็อกของจริงอะ
ของจริง มึงจุนกยูเก่งมากเลยอ่ะจุนกยูแต่งเพลงแบบดีมากเลยอ่ะ
เพลงดีมากเลยเนาะดีชิบหายเลยอะตกใจท่อนนั้นมากที่ทุกคนที่ไม่ใช่แค่จีฮุนยกขึ้นมาหมดเลย
แล้วสูงมาก
ปกติมีแค่มุกกับจีฮุนที่ชินแล้ว
พี่อึ้ง
แต่คนอื่นคืออะไร คืออะไรแก
เขาเก็บไว้ปล่อยตรงนี้แหละจริงๆแล้วอะ
แล้ว T5 คือโตมากโตแบบ
อย่างโกหกอย่างหนึ่งคืออย่างบอกว่าเป็นหนุ่มดอกไม้ห้าคน
นี่ไม่
ดอกไม้ไฟ
นี่ดอกไม้แบบมีพิษแบบถึงตายอะถ้าเมื่อกี้เห็น react กูคือกูลงไปกองกับพื้นได้แล้วเอาจริงๆกูจะตายแล้วอะกูจะตายจริงๆอะ
พี่ช็อกอ่ะคือมันดีเกินนี่ว่าอยากดู MV ไม่ไหวแล้ว
เออ วันที่ 28
อยากดู stage ด้วย
แก สุดยอดเลยอ่ะ นี่คือแบบไม่รู้จะพูดอะไรคือมันอึ้งมันช็อกมันคือสมองมัน blank มากตอนนี้คือภาพมันติดตาอยู่เลยอ่ะ
เออมันเป็นเบอร์หนึ่ง gen 5ของจริง
อันนี้อวยยศจริง
ไม่มีใครมาล้มล้างได้ละ
ใช่ เดี๋ยวนี้จะไปดูอีกรอบหนึ่งแบบเดี๋ยวนี้ทันทีเลยอ่ะ โอเค ทุกคนก็จบไปสำหรับการ React Dance Practice ของเพลง Move ก็คือ T5 เล่นเอาตาย
ครบรส ดุเด็ดเผ็ดมันสุด
T5 เล่นเอาตายจริงสมการรอคอยจริงๆ คือแบบไม่มีคำว่าผิดหวังเลย พูดจริงๆ อันนี้คือชอบตั้งแต่ครั้งแรกทุกอย่าง perfect
ๆชอบแบบว่าไม่ต้องแบบ
สะกดจิต
จริง
ทุกอย่างติ๊กถูก
จริง
ทำดีมาก โปรดิวเซอร์จุกยู
เลิศเก่งมากจุงกยูเก่งมาก
สุดยอดที่สุด คือเมย์คิดเห็นยังไงกับเพลงนี้บ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างได้เลย ชอบกันไหมตื่นตกใจเหมือนเราไหม
เออ
react เป็นยังไงกันบ้าง พูดคุยกันได้
แล้วเดี๋ยวมารอดู MV กันวันที่ 28 มิถุนายนนี้
28 รวมถึง stage อะไรต่างๆ ถ้าสามารถ react ได้เราก็จะมา react อย่างแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดที่สำคัญอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
แต่วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้
ประทับใจจุนกยูสุด
ชอบมาก แกนี่คือที่เรารอคอยเลยพูดจริง
ๆคือจุนกยูคือที่สุด
มากเด่นมาก
คือนี่เดาไว้ไม่มีผิด